ที่รัก ที่รัก
แบงค์เอาไงดีอะ
เอาไงดีวะ
ที่รัก เปลี่ยนชุดเสร็จหรือยัง
แหวน ถอดแหวนมาก่อน เร็วสิ
แล้วจะเอาไงอะ
ไงดีวะ นู่นหลบของโน้น หลบของก่อนเร็ว จ๊ะเอ๋
ป๊อปมีเรื่องจะสารภาพค่ะ
วินาทีนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า แต่งงานกันนะจ๊ะ
เซอร์ไพรส์ ยินดีด้วยนะจ๊ะ ฉันถ่ายคลิปพิเศษของพวกเธอเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
หวาน ผู้หญิงคนนั้นยืนมองเราตั้งนานแล้วอะแกรู้จักปะ
ไม่รู้จักอ่ะ ฉันนึกว่าแกรู้จักเขาซะอีก
นั่นเอฟเป็นเพื่อนสนิทแบงค์เองอ่ะ งั้น แบงค์ไปทักเพื่อนก่อนนะ
อ้าว มาได้ยังไงอะ
อ๋อ ตอนแรกอ่ะ พอดีจะให้บิ๊กมันมาเซอร์ไพรส์ให้ แต่มันไม่ว่าง ก็เลยให้เอฟมาช่วยแทนอ่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะที่มาช่วยเซอร์ไพรส์ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเย็นเนี้ย อยู่ปาร์ตี้ด้วยกันเลยเนาะ พอดีว่าฉันมีเรื่องจะเซอร์ไพรส์ด้วยอะ
อืม ได้สิ
งั้น เดี๋ยวป๊อปขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวแบงค์พาเอฟไปพักก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันที่สระว่ายน้ำ
ได้จ้ะ
ป๊อป เรื่องที่แกจะเซอร์ไพรส์อ่ะ แกคิดดีแล้วใช่ไหม
ก็ที่ฉันมาวาริสพูลวิลล่าหัวหินเนี่ยก็เพราะว่าฉันตัดสินใจดีแล้วแหละ
อืม ระหว่างรอเราทำอะไรกันดีอ่ะ
อืมทำอะไรดีอ่ะแกไปร้านคาราโอเกะไหมไปว่ายน้ำก็ได้นะหรือว่าช่วยฉันเตรียมอาหาร นี่ไงหอยนางรมทรงเครื่องกำลังเตรียมเลยเอาปะ
อ่ะช่วยก็ได้เผื่อช่วยไปชิมไป
เอาโอเค
<laughs> อิ่มกันก่อนพอดี
โอเคอ่ะ
ไหนให้ฉันช่วยทำอะไรก่อน
คนอะไร น่าเบื่อชะมัด อยากจะเลิกเลิกซ้ำให้มันจบๆสักที นี่ถ้าไม่ติดเรื่องเงินนะ
แล้วเมื่อไหร่ป๊อปจะโอนเงินให้แบงค์สักทีอะ เงินก็แค่หนึ่งล้านบาทเอง
แบงค์ก็ลองให้มันไปหลอกญาติมันมาไง ถ้าเกิดได้เงินมานะ แบงค์เลิกกับมันแน่นอน
แบงค์
นี่ ป๊อปมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็มาเมื่อกี้แหละ เออ ป๊อปมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
ป๊อป
ให้เลยสิ
นี่ ถุงอะไรเหรอ
เงินไงที่แบงค์อยากได้อะ
เงิน หนึ่งล้านบาทเหรอ <laughs>
ทำไมแบงค์หัวเราะแบบนั้นน่ะ
แบงค์หัวเราะที่ป๊อปโง่ดิ ไหนๆแบงค์ได้เงินหนึ่งล้านบาทมาแล้วเนี่ย ป๊อป เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะแบงค์
แบงค์จะบอกอะไรให้นะ จริงๆแล้วเนี่ยแบงค์ก็แค่หลอกป๊อป แบงค์ไม่เคยรักป๊อปเลย ที่แบงค์ต้องการเนี่ย ก็แค่เงินเท่านั้นอะ พวกเธอหัวเราะอะไรกันอะ
ก็หัวเราะคนโง่น่ะสิ
หมายความว่าไงอะ
พวกเราสามคนเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันนะสิ แฟนของฉันน่ะชื่อแบงค์
ทำไมแฟนเราชื่อเดียวกันเลยอ่ะ
ฉันว่าชื่อเดียวกันอะไม่แปลกนะ แต่ถ้าหน้าเหมือนกันอะเฮ้ยตลกเลยนะ
งั้นเอามาโชว์เลยดีกว่าว่าแบงค์ของแกกับแบงค์ของฉันใครจะหล่อกว่ากัน
ได้
อ้าว เฮ้ย นี่มันคนเดียวกันนี่
นี่เราโดนผู้ชายหลอกเลยเนี่ย
งั้น เรามาจัดการผู้ชายคนนี้กันดีกว่า
ผู้หญิงคนนั้นยืนมองเราตั้งนานแล้วอะแกรู้จักปะ
เอออ๋อ นั่นเอ็มเพื่อนแบงค์อ่ะ งั้นเดี๋ยวแบงค์ไปทักทายเพื่อนแป๊บนะ
แบงค์ มีแฟนแล้วทำไมไม่บอกไอ้ป่ะ แบบเนี้ยเราเลิกกันเถอะ
อย่าเลิกกับแบงค์เลยนะ ตอนเนี้ย แบงค์กำลังหลอกเอาเงินป๊อป เมื่อไหร่ก็ตามที่แบงค์หลอกเอาเงินป๊อปได้ แบงค์จะย้ายมาอยู่กับเอฟนะ แต่ว่า เราต้องทำตามแผนนะ
อืม ก็ได้
นี่ นี่พวกแกหลอกฉันหมดเลยเหรอ แล้ว แล้วเงินในถุงเนี่ยกระดาษเปล่า ยี่
แบงค์ ใจเย็นๆนะ อ่ะนี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้อืมมาตรงนี้นะ อยากได้เงินหนึ่งล้านใช่ไหม งั้นลงไปเก็บนะ เน่ ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้โง่เสมอไปหรอกนะ
สาวๆจ๋าฉันว่าเราไปปาร์ตี้กันดีกว่าเนอะ
เล่นน้ำคนเดียวให้สนุกนะจ๊ะ บาย
เพื่อนโดมาเที่ยวที่บ้าน แล้วหวานมาด่าโดต่อหน้าเพื่อนเนี่ย ครั้งหน้าใครจะมาวะ
เพื่อนโดมาก็มากินฟรีบ้านเราทั้งนั้นแหละ หวานไม่แคร์หรอก นี่มันเพื่อนโดไม่ใช่เพื่อนหวาน กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่คือคำสั่งของเมีย
จะมาโวยวายที่ทำงานโดไม่ได้นะ
และแกเป็นใคร
ดูท่าแล้วคงจะไม่มีผัวสิ ถึงได้อยากได้ลูกน้องทำผัว
ระวังเถอะผัวจะทนไม่ไหว
ปากดีอย่างเงี้ย สงสัยจะได้กินข้าวผ่านธูปแล้วมั้ง
คนที่จะกินข้าวผ่านธูปน่ะ น่าจะเป็นเธอมากกว่ามั้ง
ถ้าขาดเหลืออะไรเนี่ย บอกกูได้นะเว้ย นานๆเจอกันทีเนี่ย กูเลี้ยงเองมื้อเนี่ย
ขอบใจมากเว้ย พูดแบบนี้กูไม่เกรงใจแล้วนะ
เออ
เลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนจะเลี้ยงคนอื่นอ่ะ
เฮ้ย มิวแค่หยอกเล่น
โอเค โอเค สบายสบายกูเข้าใจ เออโดเสาร์นี้มึงว่างเปล่าวะ กูว่าจะชวนไปดูงานอะเผื่อมีไอเดียทำธุรกิจด้วยกัน
เสาร์นี้เหรอ ว่างดิ สำหรับมึงอะกูว่างเสมอแหละ
ใครบอกว่าง เสาร์นี้โดต้องพาหวานไปหาแม่ที่บ้าน และธุรกิจอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปทำ เดี๋ยวก็เจ๊ง เสียเวลาเปล่า
โอ้หวาน ยังไม่ได้ทำเลยแช่งกันแล้วเหรอ ธุรกิจนี้อาจจะสำเร็จก็ได้นะ
มันไม่สำเร็จหรอกโอ๊ต ทุกวันเนี้ย โดยังขอเงินหวานอยู่เลย และที่กินกันอยู่เนี่ย ก็เงินหวานทั้งนั้น คนแบบโดจะเอาปัญญาที่ไหนมาทำอะไรสำเร็จ ไม่มีทาง
หวานพูดอะไรอะ
ทำไม พูดความจริงอะไรไม่ได้หรอ คนกระจอกแบบโดอ่ะ หวานยังไม่เข้าใจตัวเองเลย ว่าเอามาทำพันทำไม
ออกไปคุยกันข้างนอกเลย
หวานเจ็บนะโบ โดไป โดไม่มีสิทธิ์มาตะคอกหวานต่อหน้าเพื่อนนะ ให้เกียรติหวานบ้างดิ
แล้วที่หวานว่าโดนต่อหน้าเพื่อนอ่ะ อันนี้คือให้เกียรติแล้วใช่ปะ
การที่ให้เพื่อนมากินข้าวที่บ้านก็บุญขนาดไหนแล้ว นี่ยังให้เกียรติไม่พออีกเหรอ
แบบนี้เขาเรียกว่าให้เกียรติเหรอหวาน
คนอย่างโด มีเกียรติด้วยเหรอ ทำไมหวานจะต้องให้เกียรติคนกระจอกแบบโดด้วยอ่ะ และนี่มันก็บ้านหวาน หวานจะจะพูดอะไรก็พูดได้
แต่เพื่อนโดมาเที่ยวที่บ้าน แล้วหวานมาด่าโดต่อหน้าเพื่อนเนี่ย ครั้งหน้าใครจะมาวะ
ไม่อยากมา ก็ไม่ต้องมาดิ เพื่อนโดมาก็มากินฟรีบ้านเราทั้งนั้นแหละ หวานไม่แคร์หรอก นี่มันเพื่อนโดไม่ใช่เพื่อนหวาน ถ้าใครจะไม่พอใจก็กลับไปดิ ไม่อยากมา ก็ไม่ต้องมา
คุณโด
ครับ
เดี๋ยววันนี้อยู่เคลียร์งานให้เสร็จเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะรอตรวจงานเลย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยฉันต้องเซ็นเอกสารแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าเลยอะ
ได้เลยครับผู้จัดการ ผู้จัดการครับ ทำงานมาทั้งวันทำไมหน้ายังเป๊ะอยู่เลยอะครับ มีเคล็ดลับอะไรปะครับเนี่ย บอกผมบ้างสิครับผมจะเอาไปแนะนำแฟนผมบ้างอะ
นี่โซลาคูชั่น แค่ตัวเนี้ยก็เป๊ะแล้ว
โซลาคูชั่นช่วยเรื่องอะไรเหรอครับ
ก็ช่วยเรื่องปกปิดคุมมันกันแดดไม่ต้องทาแป้งแห้งทันที
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะครับ
หาซื้อง่ายมากเลยเซเว่นโลตัสซองละสี่สิบเก้าบาท เธอก็ไปแนะนำแฟนเธอได้นะ ใช้ดีมากเลย
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมเคลียร์งานต่อนะครับ
โอเค
ทำไมไม่รับสายเนี่ย นี่มันถึงเวลาเลิกงานแล้วทำไมยังไม่กลับ เฮ้ยมัวทำอะไรอยู่
ว่าไงหวาน
ฮัลโหลโด นี่มันกี่โมงแล้วทำไมยังไม่กลับมาอีกอะ
โดเคลียร์งานอยู่อะ ไม่ต้องรอนะหิวก็กินก่อนเลยข้าวอะ เดี๋ยวเคลียร์งานเสร็จแล้วกลับ
นี่มันอะไรเนี่ย บริษัทอะไรทำไมใช้งานอะไรขนาดนี้ นี่มันเลยเวลาเลิกงานมานานแล้วนะ นี่กะจะใช้ให้คุ้มทุกบาททุกสตางค์เลยเหรอ
อืมแค่นี้แหละเดี๋ยวเคลียร์งานก่อน
โด เฮ้ย โด กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย
หวานมาทำอะไรอ่ะ
ก็มาดูให้เห็นกับตาสิว่าบริษัทเล็กๆกระจอกกระจอกแบบเนี้ย ให้เงินเดือนก็น้อยแถมยังให้ทำงานหามรุ่งหามค่ำอีก
หยุดนะหวาน จะมาโวยวายที่ทำงานโดไม่ได้นะ
แล้วใครจะทำไหมกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะนี่คือคำสั่งของเมียและบริษัทเนี้ยก็ไม่ต้องไปทำมันใช้งานอย่างกระทาส
นี่ ที่นี่ไม่ใช่บ้านคุณนะ ถ้ายังไม่หยุดโวยวายเนี่ยฉันจะไปเรียกรอปอภมาลากตัวคุณออกไป
และแกเป็นใครถึงกล้ามาสั่งฉันอะ
หวาน นี่คือผู้จัดการของโด พูดจาอะไรให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
เนี่ยเหรอผู้จัดการ อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ทันนะที่ผัวฉันเคลียร์งานเนี่ยเพราะหวังว่าจะอ่อยลูกน้องแล้วก็ฆ่าไปกินงั้นสินะ ดูท่าแล้วคงจะไม่มีผัวสิถึงได้อยากได้ลูกน้องทำผัว
หวาน มันจะเกินมาแล้วนะ อยู่เดี๋ยวนี้เลย
คุณโด คุณพาเมียของคุณเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้เลย แล้วคุณก็กลับบ้านไปซะ พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงาน ฉันไล่คุณออก
ผู้จัดการครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมขอโทษครับ
ขอโทษมันทำไม ทำไมโดต้องไปง้อมันด้วย บริษัทกระจอกแบบเนี้ย ออกออกไปได้สักก็ดี
นี่มันจะมากเกินไปปะ ถามจริง ขาดความอบอุ่นเหรอ เป็นไรมากปะ ว่างๆเนี่ยก็ให้ผัวพาไปหาหมอบ้างนะ จะได้เลิกฟุ้งซ่านคิดมากเรื่องไร้สาระอ่ะ
นี่แกว่าฉันเหรอ
เออ
หวานพอได้แล้ว
อย่าคิดนะ ว่าแกเป็นผู้จัดการผัวฉันแล้วฉันจะเกรงใจ คิดผิดแล้วแหละคนอย่างฉันน่ะไม่สนใจใครหน้าไหนทั้งนั้นแหละ ขนาดแม่ผัวฉันยังด่ามาแล้วเลย
หวาน หยุดได้แล้วนะ
นี่ หัดให้เกียรติผัวตัวเองบ้างนะ ระวังเถอะ ผัวจะทนไม่ไหว แล้วจะแก่ตายอยู่คนเดียว นี่ ฉันไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมผัวของเธอเนี่ยถึงเปลี่ยนงานบ่อยขนาดนี้ ก็เพราะว่ามีเมียแบบเธอนี่เอง
เอ๊ะนางนี่ ปากดีอย่างเงี้ยสงสัยจะได้กินข้าวผ่านทูบแล้วมั้งและที่ผัวฉันเปลี่ยนบริษัทบ่อยอะ ก็เพราะว่าเจอบริษัทกระจอกแบบนี้ไง
คนที่จะกินข้าวผ่านธูปเนี่ย น่าจะเป็นเธอมากกว่ามั้ง
แก
หวาน หยุด เราต้องกลับไปคุยกันที่บ้านนะ ผู้จัดการครับ ผมขอตัวกลับก่อนครับ มากลับบ้าน
โดไป ปล่อยให้ฉันด่ามันก่อน โด โด หันมาคุยกับหวานเดี๋ยวนี้เลยนะ
หวานรู้ไหม ที่เราต้องเปลี่ยนงานบ่อยๆอ่ะ ที่ไม่มีเพื่อนคบอ่ะมันก็เป็นเพราะหวานนั่นแหละ
ไม่จริงอะ โดขอโทษหวานมาเดี๋ยวนี้เลย โดพูดอะไรออกมาฮะ
โดอดทนมามากพอนะหวาน หวานดูถูกโดสารพัดอ่ะไม่เคยให้เกียรติไม่เคยนึกถึงความรู้สึกโดเลยอ่ะ ตั้งแต่ที่เราคบกันมา โดไม่เคยมีความสุขแม้แต่วันเดียว ต่อไปเนี้ยโดจะไม่ทนแล้วเราเลิกกันเถอะหวาน
โด โดพูดอะไรออกมา โด โดบอกเลิกงี้ก็บอกได้ไงอะ กลับมานะ กลับมา โด
พอได้ยังต๊อบโดเหนื่อยแล้วเนี่ย
นี่ตกต่ำขนาดต้องมาขายส้มตำเลยเหรอ
ไปว่าเอฟได้ยังไงว่าตกต่ำเอฟอะไม่ได้ตกต่ำซะหน่อยแต่แค่ตกอับอะ พอได้ยังต๊อบโดเหนื่อยแล้วเนี่ย
ขอแรงๆ เน้นหน่อยได้ไหมอ่ะ
ขอแรงๆเน้นๆใช่ไหมจ๊ะ ได้จ้า ป๊อป ลืมอะไรหรือเปล่าอะ
ลืมอะไรอ่ะ
วันนี้เรามีคุยงานนะ มูลค่าสิบล้านเลยนะ ถ้าเราไม่ไปเสนองานเนี่ยต้องกินแกบแน่
เออจริงด้วย งั้น เราเลิกนวดได้ละ โดไปแต่งตัวก่อนเลยด่วนๆเลยนะเดี๋ยวไม่ทัน
ๆโอเค งั้นเดี๋ยวโดไปแต่งตัวก่อนนะ
เออป๊อปไปด้วยเนี่ยแหละ
เป็นไงบ้างเอฟ วันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยแล้วบิ๊กล่ะ เป็นไงบ้าง เหนื่อยหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เหนื่อยเลยจ้ะติ๊กว่ามันสนุกดีนะ
งั้นก็ดีละ เอะว่าแต่วันเนี้ยบิ๊กไม่ไปทำงานหรอ
ไปสิแต่ว่า มันยังไม่ถึงเวลา ติ๊กขออยู่ช่วยเอฟก่อนดีกว่า
งั้นก็ตามใจจ้ะ
จ้ะ
เฮ้ย โด ดูนั่นดิ ใช่ยายเอฟปะ
เออจริงด้วยนี่ยายเอฟมันอยู่กับใครอ่ะ
ไม่รู้สิ แต่ทำไมยายเอฟมันตกอับมาขายส้มตำแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย เราลงไปเยาะเย้ยมันหน่อยปะ
จะดีนะ <laughs> มีอะไรสนุกสนุกให้ทำแล้ว
รออะไรปะ
ป๊อป วันนี้เรากินส้มตำข้างทางดีไหม
โอ้ยไม่เอาหรอกเนาะส้มตำข้างทางเนี่ยมันสกปรก ร้อนก็ร้อนอีกอย่างนะระดับแบบพวกเราเนี่ยต้องกินอาหารแบบหรูๆแพงๆห้องแอร์เย็นๆนู้น อืม อุ๊ย ทำไมแม่ค้าส้มตำหน้าตาคุ้นๆจัง เออ อ๋อ นี่ใช่เอฟปะ
ป๊อปโด นี่พวกเธอมันทำอะไรแถวนี้หรอ
อ๋อฉันมาคุยธุรกิจร้อยล้านอะ ว่าแต่แกเถอะนี่ตกต่ำขนาดต้องมาขายส้มตำเลยเหรอ
ขายส้มตำ ก็ไม่ได้ตกต่ำนี่
นี่ป๊อป ไปว่าเอฟได้ยังไงว่าตกต่ำเอฟอะไม่ได้ตกต่ำซะหน่อยแต่แค่ตกอับอะ <laughs> เออแล้ว ผู้ชายคนนี้ใครอะลูกจ้างเหรอ
อ๋อ แฟนฉันเอง
โอ๊ยโถโถโถ มีแฟนจนนี่เองก็เลยได้มาขายส้มตำงกงกงกแบบนี้ อย่างว่าละเนาะโด ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนจริงๆเลยอะ มีแฟนจน แกก็เรียนเก่งนะจะมาลำบากขนาดนี้ทำไมเนี่ย แฟนจน เมียก็สู้ชีวิตแต่เด้อ ชีวิตสู้กลับซะงั้นน่าสงสารนะโด
นี่
หืม
มันเป็นธรรมดาแหละคนจนน่ะเข้าใจปะ สู้ๆนะ
นี่ พวกเธอไม่รีบไปธุระกันเหรอ มายืนเห่าหอนแบบเนี้ย ระวังจะพลาดธุรกิจร้อยล้านนะ
นี่ ไม่ต้องเป็นห่วงพวกฉันหรอกอย่าระดับพวกฉันเนี่ยไม่เคยพลาดอยู่แล้วไม่งั้นพวกฉันจะมีชีวิตดีๆแบบที่แกเห็นแบบนี้หรอ
นี่ เอฟ เก็บความห่วงใยอ่ะไว้ใช้กับแฟนจนๆของเธอไปเถอะนะ
อุ๊ยโด เรารีบไปกันดีกว่า นี่เรามีนัดคุยธุรกิจตอนสิบโมงเช้านะ อย่ามามัวแบบเสวนาคุยกับพวกชนชั้นต่ำเลย ไปกันเถอะ
ได้จ้ะ
บิ๊ก เอฟต้องขอโทษแทนเพื่อนๆด้วยนะ ที่มันมาว่าบิ๊กแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกเอฟ ถ้ายังไง บิ๊กไปทำงานก่อนนะ พอดีว่า มีนัดคุยงานตอนสิบโมงอะ
จ้ะ บิ๊ก พวกนั้นมันมาอีกแล้วอ่ะ
ปล่อยเขาไปเถอะเอฟ พวกเนี้ย บิ๊กว่านะ เขาน่าจะมีปัญหาหรือไม่ก็เป็นพวกมีปม
อืม ก็ คงจะต้องเป็นแบบนั้นน่ะ เอฟก็ขี้เกียจจะต่อล้อต่อเถียงกับคนพวกนี้แล้ว
บิ๊กว่า ทำงานกันดีกว่าเนาะ
อืม
คุณเอฟ คุณบิ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ่อ มีอะไรให้พวกเราสองคนช่วยไหมครับ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย นี่มันแฟนเอฟนี่
อย่าบอกนะคะว่า คุณคือคุณสุรศักดิ์เจ้าของบริษัท ที่เราจะมาคุยธุรกิจกันสิบล้านอะ
ใช่ครับ ผมเองครับ คนชั้นต่ำแฟนของเอฟครับ
พวกเราต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าเอฟก็เป็นเพื่อนของเราอะเราแค่เซลเล่นนะครับผม
<laughs> จริงค่ะ อย่าถือสาพวกเราเลยนะคะ
ผมไม่อยากถือสาหรอกครับ เพราะว่าเราเนี่ย มันคนละชั้นกัน ผมว่า พวกเราเนี่ย คงไม่เหมาะสมที่จะคุยเรื่องธุรกิจกันหรอก ใช่ไหมครับ
โอ้ยเหมาะสิครับ นี่พวกเราสองคนเนี่ยไม่กล้าไปเปรียบเทียบกับคุณหรอกนะครับ ยังไงก็ให้พวกเราสองคนได้เสนองานเถอะนะครับ คุณสุรศักดิ์
อย่าเสียเวลาเลยครับ เพราะผมตัดสินใจแล้ว ว่าผมเนี่ย ไม่เลือกงานของคุณสองคน
เออไม่ได้นะคะ เออคือขอโอกาสให้พวกเรานะคะนะคะขอร้องค่ะ
นะครับนะครับ
เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะจะให้พวกเราทำอะไรเรายอมทำทุกอย่างเลยค่ะนะคะ
จริงเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นคุณสองคนก็พิสูจน์สิครับ เพราะพวกคุณเนี่ยกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้ว แล้วก็ เลิกดูถูกคนแล้ว
ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับ
โอเค ผมจะคอยดูนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้ายนะเราเนี่ย
เอฟจ๋าเอฟเพื่อนรักนี่ให้ฉันช่วยตำส้มตำขายดีไหมงานถนัดฉันเลย
นี่หรือว่าจะให้พวกเราสองคนเนี่ยไปเรียกลูกค้าก็ได้นะเนาะ
ขอบใจจ้ะ
ถ้าอย่างนั้น ไหน พวกเธอสองคนอะ เราไปเต้นเรียกลูกค้าหน้าร้านให้หน่อยสิ
โอ้ย
ได้เลยได้เลยนะ
งานถนัดเลย ไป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  เอามาจ้ามา
เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย สามารถเปลี่ยนคนเราจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่แหละนะคนเรา ชอบดูถูกแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ เป็นไงล่ะหน้าแตกหมอไม่รับเย็บ <laughs> กลับลำแทบไม่ทัน
แล้วก็น้ำมีส้มตำ
ส้มตำส้มตำมาแล้ว
อ้าว ดีดี
แล้วก็น้ำมีส้มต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 ำแต่ไม่มีไก่ย่างไม่มีไก่ย่างไม่มีไก่ย่างไม่มีไก่
อ้าว ดีดี ดัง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 